อาจารย์เสรีนี่อยู่กับสถานการณ์น้ำนี่ทั้งน้ำท่วมน้ำแล้งปรากฏการณ์เรื่องของอ่าเกี่ยวกับนี่แหละดินฟ้าอากาศเนี่ยโอ้ร่วมสิบปีนะหลายสิบปีแล้วเนี่ย
ฮะ เราเริ่มที่สภาพอากาศก่อนแล้วค่อยมาดูสถานการณ์น้ำนะอาจารย์ตอนนี้สภาพอากาศเนี่ยถ้าดูจากเอ่อที่กรมอุตุนิยมวิทยาเขาว่าเนี่ยมันก็มี
ครับ
depression มีพายุโซนร้อนมีไต้ฝุ่นนี่ลุมๆอยู่ทางฝั่งแปซิฟิกเยอะนะอาจารย์นะ
ครับถูกต้องครับก็ระยะสั้นใกล้ตัวที่สุดก็คือมี depression ลูกหนึ่งตอนนี้กำลังเข้าฟิลิปปินส์ก็คาดว่าจะส่งทบกับประเทศไทยเนี่ยภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนแล้วก็ภาคเหนือนะครับประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นี้นะครับเพราะฉะนั้นปริมาณตกเนี่ยจะขนาดไหนเนี่ยต้องรอความชัดเจนนิดหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถที่จะสร้างแบบจำลองและประเมินน้ำท่วมได้นะครับผม
อืม อันอันนี้มันตั้งชื่ออย่างไอ depression เนี่ยยังใช่ไหม
อ๋อถ้าเป็น depression นี่จะไม่มีชื่อครับครับผมครับ
อ๋อมันต้องเป็นโซนร้อนก่อนถึงมีชื่อ
อ๋อครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ
อ๋อเพราะนั้นก็คนละลูกกับไอปูลาซันอะไรนั่นใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่คนละลูกครับผมครับ
อ๋อ
อืมอันนี้จะมาประมาณสักเมื่อไหร่ยังไงอ่ะอาจารย์เสรี
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
อ๋อยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองโอ้ใกล้ๆนี่เลยนะที่จะถึงนี่เอง
ครับ ครับ
ครับ
ใช่ครับ
นะฮะ
ครับผม
อัน
ครับ
อันนี้จะทำให้ภาคอีสานตอนบนเนี่ยหนักหนาสาหัสเลยถูกไหมครับ
ก็ก็จะต้องประเมินว่าปริมาณฝนนะครับถ้าฝนสองร้อยขึ้นไปเนี่ย มันก็หนักเพราะว่าเชียงรายที่แล้วเนี่ยฝนสองร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับต่อวัน
อืม
อืม
ครับผม
นะครับเอ๊ะเชียงรายเนี่ยนะพอไปอ่ะไปดูในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยอาจารย์บอกว่าสองร้อยยี่สิบมิลลิเมตรเนี่ยมันทำให้สถานการณ์ท่วมรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์หรือว่ามันสมทบมาจากปริมาณฝนในพื้นที่ของเมียนมาแล้วก็รัฐที่มันอยู่ระหว่างเอ่อ
เพราะฉะนั้นก็ต้อง
อยู่ใกล้ใกล้เคียงกับประเทศไทยด้วยฮะหรือยังไง
ใช่ครับถูกต้องเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะมีเอ่อคือว่าสัดส่วนที่น้ำที่จากพม่าที่ลงมานะครับก็เมืองเชียงรายนะครับส่วนแม่สายนี่อีกอีกลุ่มน้ำหนึ่งอีก
ครับ ครับ
นะครับ ตัวนั้นก็ต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็คงเอ่อพูดง่ายว่าดูเฉพาะตัวเราเองไม่ได้แล้วนะครับก็ต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขานะครับแล้วก็แน่นอนหาความร่วมมือครับครับผม
อืม อืม
อืมอืมอืม
ทีนี้ไอ้ไอ้ไอ้เมื่อกี้ที่พูดถึง depression ที่จะเข้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเนี่ยมัน หางมันจะไปถึง ฝั่งแถวแถวเอ่อแม่สายอะไรอีกไหมหรือว่ามันจะอยู่เฉพาะแค่ทางอีสานเหนือ
ก็ก็ก็ไปครับตอนนี้ก็คาดการณ์ว่าไปถึงไปเชียงใหม่ออกไปทางฝั่งนู้นเลยฝั่งแม่สอดนู่นเลย
อ๋อเหรอ
ครับครับผม
มันนั้นก็มีโอกาสโดนรอบสองสิ
มีโอกาสนะครับถ้าถ้าวันสักวันที่ประมาณผมว่าวันที่สิบแปดเนี่ยนะครับก็ปริมาณฝนน่าจะค่อนข้างจะนิ่งละพอนิ่งแล้วเนี่ยเราจะเห็นภาพชัดว่าตรงไหนบ้างที่หนัก นะครับก็ต้อง
อืม
สิบเก้า ยี่สิบมีเวลาเตรียมตัวสองวัน นะครับก็ต้อง
ครับ
ต้องระดมนะฮะอย่าให้เกิดบทเรียนซ้ำ เมื่อครั้งที่แล้วอีกนะครับครับผม
อืม อืม
อืมอืมี
อืมท นี้ตอนนี้ที่คนคนเริ่มจับตามองคือบอกมวลน้ำส่วนหนึ่งจากแม่สงแม่สายมันก็ลงแม่น้ำโขงแล้วเดี๋ยวมันก็จะม้วนมาเข้าอีสานละ ตอนนี้สถานการณ์เป็นไงฮะทางฝั่งอีสานเนี่ยฮะ
ครับผม ครับก็มวลน้ำซึ่งผ่านหนองคายไปนะยอดน้ำเมื่อวันที่สิบห้า นะครับ แล้วก็จะไปที่นครพนม นะก็คาดว่าวันที่สิบเก้าเนี่ย
อืม
มวลน้ำจะสูงสุดแล้วจะทำให้ท่วมนครพนม นะครับแต่ว่านครพนมเนี่ย
อืม
จะท่วมเฉพาะพื้นที่อำเภอเมืองบางส่วนแต่จะไปหนักที่อำเภอพระธาตุพนม นะครับ
ครับ
อืม
ก็คือน้ำจะสูงจากปัจจุบันเนี่ยประมาณสัก เจ็ดสิบเซนถึงหนึ่งเมตรนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ก็ต้อง ตรวจคันกั้นน้ำให้ดีประชาชนที่ยังไม่ได้ท่วมตอนนี้เนี่ยจะมาอีกสักเม็ดหนึ่งท่านจะท่วมไหมเนี่ยต้องต้องต้องพิจารณา
อืม ไอ้ที่ยกของขึ้นที่สูงเนี่ยอาจจะสูงไม่พออาจจะสูงไปกว่านั้นอีกใช่ไหมอาจารย์
ครับใช่ครับวันที่สิบเก้าจะสูงสุดครับที่นครพนม
โอ้
ครับ
นะครับทีนี้หลายคนเนี่ยนะฮะมันมีการพูดกันในโซเชียลรัฐบาลก็ปฏิเสธยืนยันมาโดยตลอดนะฮะว่าไอสถานการณ์น้ำมากในแม่น้ำโขงไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกรณีเรื่องของการปล่อยน้ำจากเขื่อนจีนเนี่ยอาจารย์มีข้อมูลตรงนี้
ครับ
มากน้อยขนาดไหนอะ
ครับคือคือเราต้องยอมรับว่า ในลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ย ประเทศจีน มีสัดส่วนสำคัญ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ
อืม
ครับ
นะครับ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะมาอยู่ช่วงกลางหนักก็คือหมายความว่า จีนแม้จะปล่อยน้ำมาน้ำมาน้อยก็ตาม นะครับแต่ว่า ด้านข้างเนี่ยระหว่างจีนมาลาวหรือมาไทยเนี่ยนะครับ น้ำเยอะมากก็คือน้ำมันลงด้านข้าง นะครับ
อืม
อืม
นั้นจะสังเกตจากตัวเลขที่จีนแจ้งมาเมื่อสองวันที่แล้ว สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่พอมาถึงเขื่อนไสยบุรี นะครับ สองหมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีที่ปล่อยลงมาเห็นไหมสิบสิบเท่าตัว
โอ้ ครับ
น้ำมาจากไหนก็คือมาจากลำลำสาขาด้านข้างๆเนี่ยแม่โขงนะครับมันลงมา
มาเติมใช่ไหมฮะอืม
ครับ ใช่มาเติมนะครับเพราะฉะนั้นสาเหตุก็คือ
อืม
อย่างที่บอกข้างต้นว่าจีนมีส่วนสำคัญ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับผม
อืมหมายความว่าไอ้ที่น้ำมันมากที่แม่น้ำโขงเนี่ยก็ไม่ได้เป็นสาระที่จีนเป็นสำคัญถูกไหมอาจารย์
อืม
มันเป็นเรื่องของสภาพอากาศปริมาณน้ำปริมาณฝนมันมากถูกไหมครับ
ใช่ครับ ใช่และน้ำถ้าด้านข้างน้ำสาขาเนี่ยก็เหมือนกับเหมือนกับเวลาเราเหมือนกับขับรถฮะพอเราขับรถไปเนี่ยนะครับผ่านอยุธยานะฮะมามาด้านข้างมาจาก ตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมิตรภาพมาอย่างเงี้ยเนี่ยมาเติมอย่างเงี้ยมาเติมเยอะนะคล้ายๆ
อืม มันก็มา
อ๋อ
จีนอยู่ที่
เติมมาเติมเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
อืม
อืม
ใช่ครับใช่
อืมอืม
อืม
คล้ายๆครับ
อืม
อืม
อืมอืม
ครับ นะครับ
ทีนี้ทีนี้ตอนเนี้ยอาจารย์พูดถึงนครพนมเนี่ยนะฮะก็บอกว่าอ่ะมันก็เริ่มท่วมนะฮะแต่นี้ถ้าเกิดฝนมันมาหนัก มันก็ต้องต้องอาจจะเผชิญวิกฤตไหมหรือเราต้องเตรียมระมัดระวังขนาดไหนฮะ
โอ้แน่นอนเลยผมนี่กังวลมากถ้ามันมาสองร้อยอย่างที่ผมบอกนะ
อ่า
มันจะมันจะเป็นยังไงอะภาพ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องการประเมินสถานการณ์เป็นเรื่องสำคัญคือตอนเนี้ย เอ่อถ้าประเมินสองร้อยเลยนะครับสามารถจะบอกได้เลยว่าอ่วม นะครับอ่วมแน่
อ่วมเลยใช้คำว่าอ่วมเลยนะอาจารย์นะ
นะครับ มา ถ้ามันมาสองร้อยจริงนะครับแต่ว่าเราก็ไม่รู้จะมาปะฉะนั้น ภาพต่างๆเหล่านี้มันจะต้องวางแผนนะครับคือที่ผมเรียนตรงว่าพอสิบแปดชัดเจนก็มีเวลาสองวันเนี่ยถ้าเราวางแผนตอนนี้เรามีเวลาหลายวัน
อืม
ถูกไหมครับ
อืม
อืมอืม
เพราะ
แต่นี่ควรวางแผนอะไรบ้างครับแผนเผชิญเหตุต้องทำยังไงบ้างอาจารย์
มันไม่รู้จะมา ครับก็หนึ่งก็คือสมมติเราประเมินแล้วว่าถ้ามาสองร้อยใช่ไหมฮะภาพรวมว่าน้ำจะท่วมตรงไหนมั่ง เนี่ยเราก็จะคุยกันแล้วว่าเอ๊ะน้ำพวกเนี้ยจะเอาไปไว้ที่ไหนคุยกันก่อน
อืม
นะครับและพื้นที่เศรษฐกิจที่ไหนที่อยากจะทำให้มันไม่ท่วมเลยบอกว่าเสียหายหนักเนี่ยตรงนี้ป้องก็ต้องป้อง
อืม
นะครับ
อืม
อืม
แต่และน้ำก็ไปอยู่ตามที่เราวางแผนนะครับเครื่องสูบน้ำพอไหมนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่มีเฉพาะน้ำโขงมันมีน้ำฝนด้วย
อืม อืม
นะครับ หลายๆสิ่งเนี่ยมันมันเป็นการวางแผนครับมันต้องคุยกันนะก่อนเข้ามาครับ
อืม
แล้วแล้วแล้วเขาวางแผนกันอย่าง
อืม
<laughs> ชาวบ้านคนนี้เลยเขาวางแผนอย่างที่อาจารย์ว่าหรือยังเนี่ยว่าจะบริหารน้ำเอาน้ำไปไว้ตรงไหนจะ
นะ
อืม
ป้องเมืองป้องตรงไหนบ้างอะไรเนี่ยนะฮะเขาเขาทำกันยัง
ครับ อันนี้ต้องเป็นเรื่องของทางการก็คุยกับท้องถิ่นนะครับอันนี้เราไม่ทราบแผน
อืม
นะครับ
อ๋อ
ประชาชนในพื้นที่ต้องรับทราบแผนตัวนี้เพราะว่าเป็นประชาคม
อืม
ครับผมครับผม
อืม อื
อืม
ม
อืมอืมอันนี้ก็จะนะฮะจังหวัดตามเลียบแม่น้ำโขงไล่มาเรื่อยนะฮะแล้วก็ไปนู่นเลยปลายน้ำอยู่ที่อุบลถูกไหมอาจารย์
เอ๊ะมันไล่มัน มันไล่จากนครพนมแล้วไปไหนต่อฮะหนองคายนครพนม
ครับ ไปมุกดา
มุกดาหาร
ไปมุกดา ครับและไปอุบลนะครับแต่อุบลเขาไม่ได้ผ่านผ่านนะฮะก็คือหมายความว่าแม่น้ำโขงเนี่ยมันเข้าไปในลาวแล้วนะครับ
ครับ อืม อ่าใช่ครับ
อุบลก็ครับผม เพราะฉะนั้นมุกดาหารก็ยังปลอดภัยนะครับยังห่างกว่าตลิ่งอุบลก็ยังปลอดภัยอยู่นะครับที่คาดการณ์ไว้ครับผม
อืม
โอ
อ๋อ
้ นะหนักหนาสาหัสนี่น่าจะอยู่ที่นครพนม
อืมอืม
ครับ
อืม ครับครับนะฮะ
ครับผม
ทีนี้เอ่อกลับเข้ามาในบ้านเรานี่ตอนนี้ภาคใต้เนี่ยนะฮะอันนี้เป็นเป็นเรื่องของมรสุมตามฤดูใช่ไหมอาจารย์หลายจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยพังงากระบี่สตูลภูเก็ตเนี่ยอาจารย์
ครับ
ฝั่งอันดามันอ่ะ
ครับ
เออ
ครับลมลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรง นะครับเพราะกำลังแรงก็เอาความชื้นมันเยอะ ใช่ไหมความชื้นเยอะมันก็ เป็นฝนนั่นแหละนะครับเมื่อรวมกันเป็นก้อนใหญ่เป็นฝนมันก็พัดเอามาถล่มที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ซึ่ง
อืม
ผมก็คาดการณ์แล้วว่า ห้าวันอันตรายเลยนะภาคใต้เนี่ยคือหมายว่าฝนสะสมจะไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นมันจะถึงจุดหนึ่งที่มันระเบิดไงผมก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับก็ต้อง
อืม
ต้องพูดได้ว่าอย่าอย่าไปอยู่ในที่เปราะบางอ่ะตอนเนี้ยเพราะว่ามันมันท่วมแล้วเมื่อวานนะซึ่ง
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อเอ่อคนทางภูเก็ตหรือพังงาจะบอกว่าท่วมไปแล้วกลับไปใช้ชีวิตไม่ใช่นะหมายความว่ามันจะต่อเนื่องวันนี้พรุ่งนี้จนกระทั่งวันที่ยี่สิบจะหนักเพราะฉะนั้นวันที่ยี่สิบจึงเป็นวันอันตรายนะครับที่จะมันจะระเบิด
อืม ไอประเภทเอ่อดินสไลด์ภูเขาถล่มนี่มีโอกาสเกิดขึ้นเพราะว่าโอ้โหปริมาณฝนมันมากมหาศาลเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่เลยครับใช่เลย
อื
ครับผม
มนะครับ
โหเราก็โดนทั้งทั้งอีสานทั้ง ทั้งใต้เลยเนอะอืม
นะเออภาคเหนือนี่เป็นพื้นที่เศรษฐกิจด้วยดูถึงภาคใต้ด้วยพื้นที่สำคัญด้านการท่องเที่ยว
แต่ฟังดูแล้วปีนี้ภาคกลางไม่ค่อยหนักใช่ไหมอาจารย์
เอออาจารย์
ครับเพราะคือพอดีพายุยางิเนี่ยเขาไม่ได้เข้าเอาเอาฝนมาตกในในลุ่มน้ำยม นะครับ
ครับ
อืม
ก็คือเราเราเราโดนมาแล้วนะครับโดนมาแล้วจากจากก่อนหน้านี้ก็คือที่แพร่ท่วมสุโขทัยท่วมเนี่ยมันลงมาน้ำยมแล้วก็มาทำให้อยุธยาท่วม นะครับ
อืม
โอ้
เพราะฉะนั้นแต่เวลาเวลาช่วงนี้มันยังไม่ได้หมดไปไงก็คืออย่างพายุลูกเนี่ยที่เข้าเนี่ยเข้าอีสานบนมันแรงมากระถึง
ครับ
ถึงลุ่มน้ำยมหรือเปล่า ถูกไหมฮะ
อืม
อืม
ถ้ามันแรงถึงลุ่มน้ำยมมันก็ตกลุ่มยมเราก็จะกระทบภาคกลาง
อ๋อก็กระทบภาคกลาง
อ๋อมันก็จะเติมมันก็จะเติมน้ำในลุ่มน้ำยมนะครับไหลมารวมกันเจ้าพระยา
ใช่ ใช่
พระนครศรีอยุธยาก็จะหนักหนาสาหัสนนทบุรีนี่มีประกาศเตือนแล้วนี่ใช่ไหมยกของขึ้นที่สูงกันจ้าละวันเลยอาจารย์
ครับ ครับผม ครับก็ต้องติดตามสถาน
เอ๊ะฝนมันจะมันจะ ฝนมันจะหมดเมื่อไหร่ฮะอ่ะสมมติว่าจากจากไอ้ depression ลูกนี้ไปแล้วมันยังมีก่อตัวจะต้องเข้ามาอีกกี่ลูกอะไรยังไงฮะ
ครับ ครับคือจะมีพายุเกิดขึ้นอีกสิบลูก นะครับจากเนี้ยครับในจำนวนเนี้ยสิบลูกอ่ะ
อุ้ย
จะเข้าประเทศไทยกี่ลูกอันนี้คือเป็นประเด็นว่ามันจะเข้ามา สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเข้าที่ไหน นะฮะเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของที่ช่วงนี้ตั้งแต่กันยาไปเนี่ยก็คงต้องจับตาเรื่องพายุอันที่สองคาดการฝนในเดือนตุลาพฤศจิกา
อืม
มาหนัก นะครับคาดการณ์ณขณะนี้ก็คือเนื่องจากว่าเข้าไปปรากฏการณ์ลานิญาเนี่ยระดับสูงสุด นะพอดีประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาเพราะเท่ากับว่าฝนจะลากยาว นะครับภาคใต้ น่ากังวลในเชิงของภาพที่ออกมานะครับก็คือ เดือนตั้งแต่เดือนพฤศจิกาเนี่ยภาคใต้น่าห่วงมาก นะครับส่วนภาคกลางเราขอให้พ้นตุลาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นตุลาเนี่ยยังเป็นยังมีความเสี่ยงอยู่นะครับครับผม
อืม
โอ้โหยาวยาวไปถึงตุลาเลยเหรออาจารย์
มันไม่มันไม่ มัน มันไม่ทิ้งช่วงเลยเหรอปกติมันจะทิ้งช่วงไม่ใช่เหรอ
โอ้
ตัวคือปีนี้อย่างที่เรียนนะครับว่า ความชื้นมันเยอะมากนะครับประกอบกับปีเปียกอีก
อืม
นะครับมันคือมันเป็นอาหารของพายุนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้เขาจะไปหล่อเลี้ยงเขาเพราะฉะนั้นเขาเข้าแถวมาถ้าดูภาพพายุนี่เข้าแถวเลยแต่ว่ามันจะเข้าประเทศไทยหรือไม่ไม่เข้าแค่นั้นเองนะครับผม
อ่า อ๋อ อ๋อ
อืม
สรุปก็คือปีนี้คงไม่มีทิ้งช่วงก็คือกันยายาวไปถึงพฤศจิกานู่นเลย แต่จะมากจากน้อยอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ครับใช่ ใช่ครับถูกต้องครับ
โอ
อืม้ นะฮะสถานการณ์ฟังแล้วก็หนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกันนะอาจารย์นะ
เอ๊ะตอนตอนแรกเราประเมินกันว่าโอ้ยไม่หนักไม่หนักทำท่าไปไปมาทำท่าหนักซะแล้วเหรอ
คือหนักเป็นพื้นที่ครับ นะอย่างปีห้าปีอย่างปีอย่างเชียงรายพวกนี้แน่นอนหนักกว่าปีห้าสี่นะครับภาคเหนือ
อืม อ่าอ่าอ่า
ครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าภาคกลางเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับขณะเนี้ยที่ผมประเมิน
ภาคกลางน้อยอ่า
ครับน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าแน่นอน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เกิดมาแล้วที่เชียงรายนะนั่นคือหนึ่งในรอบกว่าร้อยปีก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ นี่ประมาทไม่ได้นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าตัวเลขสูงเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตาม
อืม
อืม
นะ
อืม
ครับ ครับผม
ครับโอ้โหถ้ามันเติมน้ำยมนี่ยุ่งเลยถูกไหมอาจารย์
อืม อาจารย์ว่าพื้นที่ไหนที่เปราะบางที่สุดที่มีโอกาสสุ่มเสี่ยงจะแบบเกิดอุทกภัยใหญ่
เออ อืม
คือคือจะจากนี้ต่อไปอย่างที่ผมเรียนข้างต้นว่าภาคใต้เนี่ยเสี่ยงสูงสุด นะครับ
อืม
รองลงมาก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับซึ่ง
อืม
แน่นอนยังไม่พ้นเดือนกันยา นะครับก็ยังเสี่ยงนะครับส่วนภาคกลางก็ก็รองลงมาอีกทีหนึ่ง นะครับ
อ๋อ
อืมครับ
อ๋อพอพอพูดถึงตะวันออกเฉียงเหนือนี่มันจะภาพมันจะคล้ายๆตอนคราวที่แล้วไหมที่โอ้โหเขื่อนตเอ่ออะไรนะเอ่ออ่างเก็บน้ำแตกที่อุบงอุบลอุตลุดไปหมดอะ
อืม เอ่ออะไรบางโฉมศรีอ่ะอันนู้นอ่ะ
เออเออเออมันมันจะแบบนั้นไหม
เอ่อคือคือขณะนี้เองเนี่ยเราเราไม่สามารถไปทราบสถานการณ์ของเส้นทางพายุได้ครับ เพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าเขาอย่างลูกนี้ถ้าเขาต่ำลงมานิดนึงก็โดนอุบล ถูกไหมถ้าเขาสูงขึ้นไปนิดนึงก็โดนอีสานบน อย่างเงี้ย
อืม
อืม
นะครับความชัดเจนเนี่ยลูกแรกเนี่ยก็คือวันที่สิบแปดเนี่ยลูกแรกนะครับว่าจะเข้ามาที่ไหน
อืม
แต่ลูกต่อไปอีก
อืม
เราก็ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ สถานการณ์ จะต้องประเมินทุกๆสัปดาห์นะครับ
ครับอืม
อืม
อืมอืม
ครับ
อืม
ทีนี้ทีนี้นะฮะฟังสถานการณ์จากอาจารย์เนี่ยหลายคนบอกว่าเรามีบทเรียนกันมาตั้งแต่ปีห้าสี่บูรณาการหน่วยงานด้านน้ำนะฮะมาเป็นวันคอมมานด์นะมีงบประมาณการลงไปเยอะแยะการบริหารจัดการจากบทเรียนที่ผ่านมาจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยมันมันทำเพื่อจะบรรเทาปัญหาด้านน้ำท่วมน้ำแล้งเนี่ยไปกี่มากน้อยอย่างไรอะอาจารย์
โอ้ตอนนี้ผมผมว่าเราเราดูที่ผลผลมันออกมาดีกว่าถามว่าผลจากเชียงรายแม่สายเนี่ยถามว่าการจัดการเราเป็นยังไง
โอ้โหไม่ไหวเลยดิอาจารย์
นะเราดูที่
อ่า
แย่ดิเสียหายหนักเลยถูกไหมฮะแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่ไหมฮะ ถูกต้อง
ถูกไหมฮะ
ถูกต้องมีผู้เสียชีวิตหลายคนเห็นไหม
เออ
นั่นแสดงว่าระบบมันล้มเหลวอ่ะถูกไหม
ครับ อืม
คือเขาบอกว่าเตือนแล้วชาวบ้านไม่ไม่ไม่ alert อ่ะ
อืม
อันนี้ถ้าถ้าถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยนะฮะใครใครก็มามาเป็นได้สิครับบอกเตือนแล้วไม่เลิศถูกไหมฮะ
<laughs> เออเอออาจารย์
ถูกป่ะ ผมบอกผมเตือนไปแล้วผมเตือนไปแล้ว
มันก็ต้องมาคิดเนอะว่าจะทำไงให้ชาวบ้านรู้สึกเอ่อว่าไอ้สิ่งที่เราเตือนไปเขาฟังแล้วเขาเขาตื่นตัวเนอะอืม
ครับคือความจริงจะสังเกตว่าชาวบ้านก็บอกผมว่าเนี่ยเดี๋ยวหน่วยนี้มาบอกเรื่องฝนเดี๋ยวหน่วยนี้บอกเรื่องน้ำเดี๋ยวหน่วยนี้มาบอกเรื่องน้ำฝนเดี๋ยวหน่วยนึงมาบอกเรื่องดินถล่มมันมาทีละคนทีละคนทีละหน่วยไงบอกเขาไม่รู้จะฟังใคร
อ๋อ
นะอันดับแรกเลย
เออ
เนี่ยคำว่าบูร
อ๋อ
เออ
ณาการเนี่ยเราเราพูดเกินถึงแค่บูอะแต่ว่าจริงๆแล้วเราไม่ไม่บูเลย นะครับ
อืม
ประเด็นที่สองคือการเตือนภัยเนี่ย
อืม
มันต้องมีระดับนะถ้าจะทำให้คนตระหนักก็คือมันมีสามระดับนะครับระดับแรกคือให้ข้อมูลข่าวสารก็คือช่วงก่อนเกิดเหตุยาวๆนะเช่น สิบวันสิบห้าวันเนี่ยประกาศไปก่อนนะครับเช่นผมบอกว่า
อย่างอย่างเราคุยกันวันเนี้ยก็ต้องออกมาเตือนแล้วเนอะว่าอ่าสัปดาห์นี้
ขณะนี้
ต้องระมัดระวังนะ
เออ
ถูกต้อง
อะไรอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
อืม
อ่าใช่ประกาศระดับที่สองคือเฝ้าระวัง นะเฝ้าระวังความหมายว่าให้ประชาชนหรือหน่วยงาน
อืม
อย่าออกนอกพื้นที่นะเฝ้าระวังนะระดับที่สามคือระดับเตือนภัยคือหมายว่าเกิดแน่นอนแล้วมาที่ไหนเท่าไหร่
อืม
นะครับน้ำจะท่วมสูงเท่าไหร่ เนี่ยมันต้องเตือนอย่างนี้นะครับนั่นคือการเตือนที่จะทำให้คนตระหนัก
อืม
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นในประเด็นเนี่ยมันต้องปรับทั้งหมดนะครับว่าจะต้องทำให้มันพูดง่ายให้เห็นภาพคือส่วนใหญ่เราจะใช้ข้อมูลโดยโดยการพูดกันนะครับโดยการข้อความข้อความเนี่ยคนไม่ตระหนักหรอกครับเพราะว่าเขาคุ้นชินนะครับฝนตกหนักหนักมาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ในกรุงเทพมหานคร
เออเออเออเอ
คนตระหนักนะ
<laughs>
อ
มันไม่ตระหนักหรอกถูกไหมครับ
ครับ
แต่ถ้าเราออกเป็นภาพเลยว่าจากฝนตกหนักครั้งเนี้ยเขตปทุมวันน้ำท่วมเม็ดห้าสิบอย่างเงี้ยตระหนักไหมฮะ
อืม โอ้โห
อ๋อ
นะจ้าละวันเลยดิอาจารย์
คนละเรื่องแหละถูกไหมครับ
มันเห็นภาพชัดขึ้นอ่า
ใช่
อืม
อ่า
ใช่ใช่ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเราจะไปบอกว่าคนไม่ออกไปมันไม่ได้มันต้องทำให้เขาตระหนักครับ
มันมันมันเหมือนกรณีแม่สายอ่ะเขาบอกว่าเอ่อตอนแรกบอกว่าให้ระวังน้ำท่วมเขาก็คิดว่ามันก็คงท่วมเหมือนที่เคยท่วม
เออช่วงฉับพลัน
เขาก็รถไปจอดสูงที่สูงแล้วนะแต่มัน
นะเออสูง เออ
มันน้ำมันมาสูงกว่า
ใช่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะว่าเราขาดการประเมินนะครับ เพราะเราคิดว่ามาเหมือนครั้งที่แล้วแต่มันไม่ใช่มันมาหนักกว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเรื่องถามว่าเอ่อตอนเรามีประเมินเปล่าหรือเรามีเราจะปิดสนามบินเนี่ยเราอยู่ในแผนการเตรียมพร้อมที่จะประเมินประเมินล่วงหน้าหรือเปล่า
อืม
เออถ้าปิดถ้าปิดเราจะทำยังไงถูกไหม
นะมันก็ไม่ใช่ นะ เห็นน้ำ เห็นน้ำล้อมแล้วก็มาปิดเห็นไหมฮะเห็นแล้วมาปิดไง นะครับเพราะฉะนั้นแสดงเห็นว่ามันไม่อยู่ในแผนนะการประเมินตัวนี้นะครับ
อืม
แล้วก็
อื มอืม
ชาวบ้านเขาก็
อืม
เครือข่ายก็ให้ข้อมูลผมว่าพอน้ำท่วมสูงสุดวันที่สิบเนี่ยหนักแล้ว มันจะมีมีการย้ายเครื่องมืออุปกรณ์เข้าไปแสดงว่าอะไรอุปกรณ์ที่มีอยู่ไม่พอ เราไม่ได้ประเมินใช่ไหมว่าอุปกรณ์เหล่านั้นจะเพียงพอหรือไม่
อืม
ถูกไหมครับ
อืม
อืมอืม
นะมันก็เป็นประเด็นที่จะต้องเป็นช่องว่างที่เราต้องต้องมาปรับอะครับผม
อืม